อ่านะครับ เจอกันอ่าเจอกันนะครับ วันนี้ก็นี่แหละ ก็วันนี้ยืนอยู่หน้าบ้านดีๆ ก็มีอ่าพัสดุมาส่งเออเราก็บอกว่าเราไม่ได้สั่งอะไรนะแต่เขาบอกว่ามีของมาส่งนี่นะครับ จาก กรมอนามัยนะครับ นี่ รางวัลการวิ่งนะครับ วิ่งเอาโล่ <laughs> จะได้เสื้อนะครับนะได้ปีนี้ได้ของรางวัลด้วยก้าวท้าใจซีซั่นสี่ อ่าเดี๋ยวมาดูเสื้อสวยๆนี่ได้เสื้อของฟรีของฟรี นะเดี๋ยว ใส่โชว์เลย ใส่โชว์หน่อย เนี่ยผลของการออกกำลังกายเป็นไงล่ะ อ่าได้เสื้อด้วยนะครับนะมาดูกัน เฮ้ยสวยนะ ใฝ่ฝันมานานนะครับ วิ่งมานานตั้งแต่ซีซั่นสองซีซั่นสาม ซีซั่นสี่นี่เราได้สักทีนะครับ เป็นแบบ ปลื้มเลยปลื้มใจมากที่ได้ของฟรีมาครับ ว้าว